พระโหราจารย์ท่านเล่าเรียนและจำสืบต่อกันมาว่า ชายหรือหญิงใดเกิดปีวอก ธาตุเหล็ก ชนสาเป็นผีเสื้อผู้ชาย มิ่งขวัญสถิตอยู่ที่ต้นขนุน ผู้เกิดปีวอกสิริสิงอยู่ที่ท้องพระพรหม พระจันทร์เป็นปาก ท่านว่าผู้นั้นเป็นคนปากหวานพูดจาไพเราะ ใครเห็นใครรักหลงใหลในคำพูด แม้บางครั้งต่อหน้าเพศเดียวกันมักเจรจาโผงผางเสียงดังฟังชัด หากอยู่ต่อหน้าเพศตรงข้ามจะพูดจาอ่อนหวานอย่างน่าพิศวงชวนให้หลงใหล พระพุธเป็นใจ ท่านว่าผู้นั้นมีจิตใจเข้มแข็งหนักแน่น ฉลาดเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวรู้เท่าทันคน จะวางแผนหรือการงานใดๆมักไม่เก่งแต่ฉลาดใช้คน ใจนักเลงเต็มตัวไม่เกรงกลัวใคร พระเสาร์เป็นที่นั่ง ท่านว่าผู้นั้นชอบกามารมณ์หมกมุ่นหลงใหลในราคะมักได้เป็นใหญ่ มีอำนาจวาสนามาก ชอบทำตัวเป็นหัวหน้าคนทั่วไป สติปัญญาไม่สู้ดี แต่กโรบายเล่ห์เหลี่ยมดีมาก เป็นชายจะมากชู้หลายเมีย เป็นหญิงมักอาภัพผัวเอาตัวไม่รอด มักตกเป็นเมียน้อยเขา มีตำหนิหรือแผลเป็นในที่ลับมีเสน่ห์แรง พระอังคารกับพระพฤหัสบดีเป็นมือ ท่านว่าผู้นั้นเป็นคนมักง่าย ใจร้อน จะทำการงานใดๆมักเอาดีแต่ต้น สุดท้ายมักล้มเหลว รับราชการมิดีจะทำให้เสียคนเสียงาน พอมีดีอยู่อย่างคือรู้จักวิธีใช้คน พระศุกร์กับพระอาทิตย์เป็นเท้า ท่านว่าผู้นั้นเมื่อวัยเด็กมักเร่ร่อนระหกระเหินเดินทางตลอดจนกระทั่งเติบโต ต้องไปได้ดีมีอำนาจวาสนาที่อื่น ครั้นถึงวัยชราจึงจะมีเกียรติยศชื่อเสียงทรัพย์สมบัติมากมาย ท่านผู้เกิดปีวอก เกิดเวลากลางวันไม่สู้ดี หากเกิดเวลากลางคืนดี แต่จะมากด้วยอารมณ์ทางเพศกิเลสตัณหา ไม่รู้จักอิ่มในกามารมณ์ ดุจดังเมื่อพระวิทูลบัณฑิตถูกปุณณกยักษ์เอาตัวผูกติดหางม้า พาเหาะไปเมืองนาคราช ต้องตกระกำลำบาก หากแต่อาศัยสติปัญญาเทศนาสอนพญายักษ์จึงเอาตัวรอดได้ ท่านผู้เกิดปีนี้ หากไปอยู่สารทิศถิ่นฐานบ้านเมืองใด ควรเอาผ้าแพรสีตามวันเกิดผูกล้อมรอบที่ต้นขนุนแล้วบูชา จะอยู่เย็นเป็นสุขจะมีลาภ